ของเอเดนก็เป็นครัวที่อยู่ในบ้านปกติอยู่แล้วนะคะค่ะแต่ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นกับเพื่อนๆนะคะที่ออกเรือนนะคะออกเรือนออกเหย้านะคะที่ต่างคนต่างแบบว่าดูแลตัวเองนะคะเติบโตนะคะจ้ะนะคะโอเค
เอา
เรามาส่องครัวป้าดานะคะเช้านี้ซึ่งเป็นวันแรกที่มีการเอ่อต่างคนต่างทำครัวตัวเองหลังบ้านนะคะ
ออกเหย้าออกเรือน
อ่าออกเหย้าออกเรือนนะจ้ะ
อยู่กับพ่อแม่มานานแล้ว
อ่าอยู่กับพ่อแม่มานานแล้วอยู่ในกระเป๋าสีชมพูมานานแล้วตอนนี้ก็
<laughs> ใช่
ถึงกับต้องควักเองแล้วนะงานนี้นะ
เราต้องยืนด้วย
ยืนด้วยลำแข้งตัวเองแล้วตอนนี้นะคะจ้ะ
ตัวของเราเองแล้วเพราะว่า พ่อแม่ก็เลี้ยงมาโตแล้ว
โตแล้วนะคะใช่ค่ะจ้ะ
เอ อ โตแล้วออกเหย้าออกเรือนแล้ว
อืม ใช่
มีครอบครัวแล้วต่อไปนี่
โอ้ อื ม นะลุงช่างแซวแต่เช้าเลยวันนี้ว่าดาด้าเก็บดอกแคปีนดอกแคแต่เช้าเลย
เนี่ย โอ้ยถ้าเราไปซื้อนะหนึ่งเสียเวลา
สอง
สองน้ำมันอีก
อืม
สามตังในกระเป๋า
ถูกต้องอันนี้ประหยัดเยอะเลยเนาะนะคะอืม
ทีนี้ แกงหม้อหนึ่งแล้วโอ้ยกินอิ่ม
นั่นเห็นไหมเนี่ย
นี่
โอ้โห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  นี่ครัวนะฮะครัว
รู้ไหม ถั่วนี้
นี่
เราก็เก็บจากสวน
แกงดอกแคนะ
เออ
อันนี้ใส่น้ำปลาร้าด้วยเปล่า
ไม่ใส่ใส่น้ำปลา
อันนั้นใส่อะไรหมูบ่
หมูอันนี้คือเตรียมไว้ปลูกอีกนะเอฟ
อ๋อดอกแคใส่หมู
ซี เตรียมไว้ปลูกอีกนะนี่หอมของเราเห็นไหมเราไม่ต้องไปซื้อ
อืม นี่ค่ะ นี่ฮะดาด้าปลูกพริกปลูกอะไรไว้ให้เอ็ดกินนะคะนี่
เอ้ ย กินได้เลยนี่เก็บกินได้เลยนี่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 
นี่ค่ะ นี่กล้วยนี่ก็กินคือคือปลูกตรงนี้ก็กินด้วยกันนะ
นี่
เอฟซี
อันไหนที่มันหย่อนออกมาก็เอาแบบนี้เลยนะ เอฟ ซี
ใช่ค่ะ
นี่
นี่นะฮะ
น่า
อืม นะ
มันจะได้สวยๆไงเราดึงออกมันสวย
นี่ไง เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาของพี่รักมาให้ป้าดาปลูกอีกนะเนี่ย
เออปลูกด้วยกันกินด้วยกันนั่นแหละนั่นแหละ
เออเนี่ยปลูกตรงเนี้ยตรงปลูกตรงโคนเนี่ย
นี่แก้วมังกรก็กำลังแตกหน่อก็ให้อยู่ก็ปลูกแล้วก็กินด้วยกัน
อืม ไอ้บวบลี
แค่นี้แหละ
ครัวใหม่ครัวใหม่
เดี๋ยวมันสุกเราก็ใส่หอมลงไป
อืม อันนี้ อยู่ที่บ้านปกติอยู่แล้วนะคะเป็นเรื่องปกติ <chuckles> เพราะว่าทำอยู่ในบ้านปกติ <chuckles>
เออเด็กๆก็มากินด้วยกันก็ได้
อืมนี่นะคะแกง
ไหนแมงลักเราอยู่ไหน
อ่ะอ่ะแมงละเอาเด็ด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 โอ้โหดู
อยู่นี่เอง
อ่า
เออเราต้องปลูกไว้นะ
โอ้มีละมุดด้วยนะฮะ
มีละมุดกำลังออกลูก
ละมุดกำลังออกลูกเลย เอา
มา เอฟ ซี เอ้ยนี่น่ากินขนาดเลย เสียดายไม่มีข้าวเบื่อข้าวแซ่
พระดานี่ถ้าแกกินของแห้งๆน่ะไม่ได้นะไม่ค่อยได้อย่างน้อยจะต้องเป็นอะไรที่เป็นน้ำน้ำ
ใช่
เพราะหนึ่งฟันไม่ดี
โอ้ยนี่เราก็ต้อง
อ่าฟันไม่ค่อยมีนะคะ
รดน้ำผักไปด้วย
เออ
เดี๋ยวรอให้ดอกแคมันนิ่มก่อนนิดนึงนะ เอฟ ซี เพราะว่า
อืม อันนี้คือหุงข้าวเรียบร้อย
สุกแล้ว
จ้ะ อืม เมื่อ เมื่อกี้ไปลุงบอกว่าให้ย่าชินึ่งข้าวเหนียวอย่างเดียว
อ๋อคือป้าเขาทำเองป่ะ
จ้ะ นึ่งข้าว นึ่งข้าวอย่างเดียว
อืม
อืม หรือว่าจะทำอย่างอื่นก็แล้วแต่ย่าชิไป
นี่นะคะผักแมงลักเราก็ปลูกไว้นะในครัวของเรา
อืม อืม
หอมเราก็ปลูกถ้าแอนจะยำหรือว่าทำอะไรก็มาเก็บมาใส่สอยเลยนี่พริกเพิก้เพิกอะไร
โอ แน่นอนอยู่แล้ว
อืม
จ้ะ
เพราะว่าแม่ดาก็ไม่ได้ปลูกไปขายที่ไหนหรอกปลูกกินด้วยกันส่วนรวมนี่แหละในครัวนี่แหละสนับสนุนครอบครัว
คือ คือแอดแอนน่ะ ถ้า ถ้ายังไม่ได้ทำก็ยังไม่ได้เก็บ
เออถ้าทำเราค่อยเก็บนะอะไร
อ่า ถ้าทำค่อยเก็บนะคะ คือเราจะไม่เก็บไปตุนไว้ <chuckles>
อะไรที่มันสดๆจาก เอออะไรที่มันสดๆจากสวนนะมันแซ่บ
ส่วนส่วนน้อยนะที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เก็บ เพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นแบบพวก ผัดไทยอย่างเงี้ย
เช่น
ผัดเส้น ผัดอะไรเนาะ นะคะ
อืม
เมนูอย่างอื่นก็ อ่า นานๆก็จะมีน้ำพริกนะคะ ก็เมื่อวานนี้ก็มา มาเก็บมะเขือ
ที่แม่ดาเอานิ่มหน่อยเพราะว่าแม่ดาฟันไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนคนอื่นเขาแต่แต่คนที่เขาฟันแข็งแรงนะเขาจะเอาแบบเขียวๆนะ
เออ จ้ะ
กรอบๆ
อืม
อืมหอมดอกแครถ้าแกงใส่หมูแดดเดียวยิ่งอร่อยนะ
อืม โอ้โฮ อ่ะ แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ
น้ำมันก็จะใสนิดนึงเพราะว่าเราไม่มีข้าวเบือใส่นะ
อืม
เอฟ ซี เราไม่มีข้าวแช่
อ่า ครัวคู่หูเรานะ เอฟ ซี นี่นะ เตาถ่านประหยัดไฟด้วย
อืม
ไม่ต้องใช้เตาแก๊ส เพราะว่าแก๊สหมด
แก๊สหมดเดี๋ยวก็ไปเติมอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยจะได้ไปเติมน้ำเลย เออ นะ
อืมเห็นไหม เอฟ ซี เอ้ยก่อนที่เราจะสุกเราก็ใส่ลงไป
อ้าวใส่แล้วพี่น้อง โอ้โฮ ใส่ทั้งยาวอย่างงี้พี่น้อง <chuckles> ดูใบ ดูใบแมงลักเขาเด้อ
แมงลัก
โอ้โฮ เขาใส่ทั้งยาวแบบนี้เลย เอฟ ซี ดู
แค่นี้ก็ได้แล้
นี่แหละครัวบ้านๆฮะ
ว
อ่ะ เอฟ ซี ไม่ต้องห่วงเด้อว่าเพิ่น <chuckles> เพิ่นจะไม่มีอะไรกิน
โอ้ย
แม่ดาแกหากินเก่งนะพี่น้อง
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เก็บชะอมมาแกงเนาะ
เออ
นี่ เอฟ ซี
อุ๊ย ดูมะเขือเทศเยอะมากเลย
ดูสิน่ากินมากเลยนะนี่โอ้ยมากินด้วยกัน
ป๊าดดู เอฟ ซี ดูมะเขือเทศป้าดานี่
อืมมะเขือเทศเออนั่นแอนมะเขืออะไรนะ
โอ้โฮ ดู
มะเขือตอแหลนะแอน
ไหนตอแหล
นี่ไงลูกละคำลูกละคำน่ะ
อ๋อนี่น่ะ
โบสีม่วงม่วงน่ะเด็
นู่นน่ะ
นะสีม่วงม่วงใต้ใต้ต้นเตี้ยๆนี่เห็นบ่เจ้าบ่เห็นหรอ
เอาดูสายตาข่อยดิ
อ้า
ป๊าดพี่น้อง
ว
อื้อหือ
เจ้าก็บ่เห็นเนาะนี่เมื่อวานนี้เจ้ามาเก็บค่อยยังว่าอยู่เลยเอ้าเจ้าคือบ่เก็บเอามะเขือตอแหลนี่
มะเขือเทศ ไหน มะเขือตอแหล
นี่ไง นี่นี่นี่น้อยน้อย
เอาเหรอ
ลูกละคำนี่ปลอมปลมอยู่นี่
โอ้ย อ๋อนี่บ่
คุณน่ะ
นี่บ่
นี่นี่นี่ดกดกเออเออ
นี่บ่ตอแหลนี่บ่ ป๊าด คืองาม คือดกแท้
เออเก็บกินได้เลย
อุ้ยข่อยบ่เห็น ป้าดา
เออเก็บกินได้เลยมะเขือตอแหลลูกละคำน่ากินมาก
โอ้โหเอาเอาเอา
อย่าเหยียบน้องแตงโม
โอ้ย
เห็นไหมรอยเขารอยเขาเหยียบนี่มันจะโตมาได้นี่
ตกใจหมดเลย เกือบจะเหยียบน้องแตงโมแล้ว อืม นี่
ไป เอฟ ซี
นี่ค่ะมะเขือเทศดกดกเด้อพี่น้องเด้อขึ้นฉ่ายก็งามงาม
ไป
นี่โอ้ดูนะฮะ
สุกแล้ว
โอ้โห
ถ้าถ้าอะไรนะ
อืม
ถ้ามีข้าวแช่มันก็จะ
นี่ค่ะโคนนี้ก็ ปลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะป้าดาก็มาปลูกพริกปลูกอะไร นี่ค่ะอุ้ยออกลูกแล้วนี่พริกออกลูกแล้วนี่ เออ น่ะต่อไปก็ไม่ต้องเก็บพริกแล้วไม่โอ้ไม่ต้องไปซื้อพริก ดูกล้วยนะกล้วยนี่ก็เครือหนึ่งนะหลังบ้านนะ นี่ค่ะก็ยังไม่แก่นะ ยังไม่แก่ อุ้ยดูแมวเจ้าขึ้นต้นไม้ โอ้ยเนาะ อันนี้ดอกแคนะคะ อืม นี่ไงดาด้าเขามาเก็บตรงนี้ เอฟ ซี แล้วจะปีนได้ยังไงเนี่ยจะปีนขึ้นบนต้นเลยบ่นี่
อ๋อคอยก็เอาไม่สวย
อ่ะนะคะ วันนี้ก็อุ้ยทำไมวันนี้บรรยากาศดีจังเลย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกเลยนะคะปกติตื่นมานี้ต้องมีแดดแล้ว นะ อันนี้ไม่ได้มีแดดเลยนะคะ เอฟ ซี ดู บาดนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยนะบรรยากาศดีรู้สึกว่าหนาวด้วยนะช่วงเช้า อ้าวแบตรถจะหมดหรือเปล่าเนี่ย นะป่ะเดี๋ยวเราไป ปฏิบัติหน้าที่กันนะคะด้านหน้าเนาะ ป้าที่บ้านก็ไปใส่บาตรนะคะกับลุงเสือภาษานะเห็นในไลฟ์สดเนาะ นะคะ วันนี้ก็ทำกับข้าว บ้านใครบ้านมันนะวันนี้ ก็ถือดีว่าดีอย่างหนึ่งเนาะ เอฟ ซี นะ เหมือนกับลูกๆโตแล้วนะคะรับผิดชอบตัวเองแล้ว อ่า นะ โอ้อันนี้ก็จะเป็น นี่ที่ว่าจะมานั่งกินกันตรงนี้นะคะทุกคน อ่ะตรงนี้ก็สามารถนั่งรับประทานได้นะก็คือร้านแม่คำใสก็รีโนเวท นะคะใหม่เนาะนะคะก็เอาของอะไรมาเก็บจากโดมเพราะตรงโดมก็จะกลายเป็นร้านกาแฟโฉมใหม่ เรามีการเปลี่ยนแปลงไปทุกๆนะคะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปจุดไหนจุดไหนนะคะจ้ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ